คนิคการทำโจทย์เศษส่วนซ้อนแบบนี้นะคะ โจทย์แบบนี้จะออกข้อสอบ ขึ้นม.1 เป็นประจำทุกปีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทำยังไงสำหรับข้อนี้บอกว่าให้ 23 ส่วน 51 เท่ากับ 1 ส่วน a บวก 1 ส่วน b ลบ 2 ส่วน 5 จงหา b กำลัง2ลบ ab สำหรับการทำแบบนี้นะคะ เราจะต้องยึดหลักว่าเขาต้องการให้เราเปลี่ยนตัวนี้นะคะ ด้านซ้ายเนี่ยไปเป็น pattern แบบไหนเราจะต้องจัดให้เป็นแบบนั้น pattern ทางด้านขวาบอกว่าต้องให้ได้เท่ากับ 1 ส่วน เพราะฉะนั้น เริ่มแรกเราก็จะต้องมาจัดก่อนค่ะว่า 23 ส่วน 51 ถ้าจัดให้เป็น 1 ส่วนจะได้เป็นอะไร ก็จะได้เป็น 1 ส่วน 51 ส่วน 23 นะคะ จากนั้นเราก็ไปดู pattern ต่อมาค่ะ pattern ต่อมาเขาบอกว่าจะต้องเป็น a บวกกับ 1 ส่วน ดังนั้นหมายความว่าเราจะต้องเอา 23 นะคะ ตัวนี้ขึ้นไปหาร 51 นะคะ ซึ่งก็จะได้เป็นตัวข้างบนเราก็ลอกมาเหมือนเดิมนะคะ 23 ไปหาร 51 จะได้รับ 2 ค่ะ ใส่ผลลัพธ์เข้าไป แล้วมันจะเศษอยู่ 5 ใช่ไหมคะ ก็จะได้ 5 ส่วน 23 อันนี้ก็เป็น pattern step ที่ 2 นะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปดู pattern step ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าจะต้องเป็น 1 ส่วนนะคะ ตอนนี้เรามี a บวกแล้วนะคะ ตอนนี้เราได้แล้วว่า a คือ 2 แต่เขาต้องการ 1 ส่วนค่ะ เราก็จะทำต่อค่ะ ก็เป็น 1 ส่วน 2 บวก 5 ส่วน 23 เราก็จะได้เป็น 1 ส่วน 23 ส่วน 5 ก็จะได้ pattern ตรงส่วนของ 1 แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะ ไปเปลี่ยนรูปตัวนี้นะคะ 23 ส่วน 5 เขาต้องการให้เป็น b ลบ 2 ส่วน 5ทีนี้ เทคนิคจะอยู่ตรงนี้นะคะ โจทย์นี้ คือปกติถ้าเราเอา 5 ไปหาร 23 เราจะได้รับ 4 เพราะว่าเราจะต้องให้ได้ไม่เกิน 23 ใช่ไหมคะ ซึ่งก็คือ 5 4 20 แต่ถ้าเรารับเป็น 4 มันจะเหลือเศษ 3 ถ้าเหลือเศษแบบนั้นเราต้องบวก แต่สำหรับข้อนี้เราต้องการให้เขาเป็นลบ นะคะ ดังนั้นเราต้องรับเกินไป 1 ค่ะ แสดงว่าเราเอา 5 ไปหาร 23 เราจะไม่รับ 4 ค่ะ เราจะรับ 5 นะคะ เพื่อที่ให้มันเกินแล้วเราจะได้ลบออกนะคะ ก็จะได้เป็นเศษ2ส่วน5หมายความว่ายังไง ตัวนี้ส่วนเป็น 1 นะคะ เอา 5 ไปคูณ ก็จะได้ 25 25 ลบ 2 ก็ได้ 23 ค่ะ เพราะฉะนั้น 23 ส่วน 5 ก็จะได้ตามตัวข้างบนที่เราเปลี่ยนรูปเข้ามานะคะ ดังนั้นก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ เราจะได้ว่า a ก็คือ 2 b ก็คือ 5 คราวนี้โจทย์ต้องการ b กำลัง2ลบ ab สำหรับน้องๆที่ยังไม่เรียนเรื่องเลขยกกำลังนะคะ b กำลังสองก็หมายความว่านำ b คูณกัน 2 ตัวนะคะ ก็จะได้ b คือ 5 นะคะ 5 คูณ 5 ลบด้วย ab ก็คือ a คูณ b นะคะ 2 คูณกับ 5 นั่นเอง ก็จะได้ 25 ลบ 10 คำตอบก็คือ 15 นั่นเองค่ะ ยังไงเด็กๆอย่าลืมไปฝึกทำโจทย์แบบนี้กันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ